จริงๆ ในส่วนของ Honeywell ณ จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยในตลาดอเมริกาเนี่ยใหญ่มาก แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย แล้วก็จำหน่ายมาแล้วเนี่ยบนโลกใบนี้เกินร้อยปีละปลั๊กพวกสายชาร์จต่างๆ wall charge หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่ใช้ในรถยนต์นะฮะที่เป็นพวก car charger ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่เราค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับค่อนข้างดีเลย
สวัสดีครับ Gaming Gear Thailand วันนี้ผมมีแบรนด์ชั้นนำจากอเมริกา Honeywell แบรนด์ใหญ่ระดับโลกที่มีอายุยาวนานมาก วันนี้แขกรับเชิญของเรา พี่พีเจจาก Honeywell ครับ
สวัสดีครับ ผมพงษ์ภูวัฒน์นะครับ วงศ์วัชรลักษณ์ Country Manager Honeywell ประจำประเทศไทย ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้เอาอย่าง
ยังไม่ถามยังไม่ถาม ร่วมงานมากี่ปีแล้ว
ก็จริงๆในส่วนของ Honeywell เองเนี่ยก็ถือว่าแป๊บเดียวจริงๆ
อ๋อ
ครับอ่าก็ถือว่าเป็นเราเพิ่งเริ่มเข้ามาในตลาดในเมืองไทยเนาะแล้วก็ผมเองก็เพิ่งมาจอยในส่วนของทาง Honeywell ก็จริงๆเราอ่าจริงๆผมมาร่วมงานกับทาง Honeywell เนี่ยก็ถือว่ายังไม่นานเท่าไหร่นะครับด้วยแบรนด์ Honeywell เองเนี่ยก็เพิ่งมาจอยในเรื่องของการนำสินค้าเนี่ยมาจำหน่ายในตลาดในประเทศไทยนะครับซึ่งในกลุ่มสินค้าที่นำเข้ามานำเสนอในประเทศไทยเนี่ยก็จะเน้นสามกลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวสินค้าที่เป็น ไอ ที และ Mobile Accessory นะฮะกลุ่มที่สองก็จะเป็นในกลุ่มที่เป็น
อ่า
Audio นะแล้วกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะฮะโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็คือกลุ่มเครื่องฟอกอากาศ
พี่พีเจก็คือว่าผมอ่ะเห็น Honeywell มานานแล้ว ก็คือว่าผมเห็น Honeywell เนี่ย
ครับ
ในส่วนของเอ่อธุรกิจสายการบิน
อ๋อใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนของเครื่องยิงบาร์โค้ดในตามแบบแมคโครโลตัส
อ่าใช่
แล้วก็คือเยอะมาก
อันนี้
Honeywell มีสินค้าเยอะมากในอเมริกาเนี่ยถ้าใครเคยไปอเมริกานะ จะเข้าไปแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าจะเห็น Honeywell แบบอลังการมากใหญ่มาก
ใช่ใช่คือถ้าเป็นในส่วนของ Honeywell มีสินค้าเนี่ยค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มีสินค้าเนี่ยอยู่ในทุกๆอุตสาหกรรมเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเคมีอุตสาหกรรมการบินนะครับหรือในเรื่องของการผลิตยาอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับในส่วนของกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน Honeywell ก็มีค่อนข้างหลากหลายจริงๆแล้ว
เยอะจริงผมผมผมเรียกว่าเป็นเสี่ยวมี่ของสหรัฐเลย ถ้าสมมติว่า Honeywell ในอเมริกานะ
อ่าถูกต้องเลย ใช่ใช่ใช่
แต่วันเนี้ยพี่พีเจมาดูส่วนไหนในไทย
ก็จริงๆในส่วนของ part ในประเทศไทยเองเนี่ยเราแยกเป็น Honeywell Connection เนาะซึ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์ในส่วนของ Honeywell Connection เนี่ยก็เน้นตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าไลฟ์สไตล์นะฮะสินค้าต่างๆเนี่ยก็เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยทางพี่โอเองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้สินค้าของ Honeywell ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงกลับเข้านอนอีกรอบเลยเลยทีเดียว
ผมผมใช้หูฟังอยู่นะ ผมใช้หูฟัง Honeywell เวลาไปออกกำลังกายแล้วก็อ่าซื้อให้ภรรยาใช้ด้วย
<laughs> อ่าเป็นไง
แต่ตัวที่ผมซื้อเนี่ยไม่ไม่มีในนี้นะ
เสียงดีไหมครับ
ผมผมว่าเสียงดีแล้วก็เวลาผมไปวิ่งไม่หลุดดี
ครับ
คือเวลาเราวิ่งเนี่ยมันจะมีการออกกำลังกายเข้ายิมมามันจะมีการหายใจแบบ ถ้าหูฟังบางยี่ห้ออะ
อืม
หลุดออกมา
อ่า เพราะว่าไอ้มันดันออกมาเนาะความดัน
มัน คือกรามเราอ่ะมันจะไปแบบขยับขยับแล้วมันออกมาใช่ไหม
อ่าเข้าใจ เข้าใจ
ผมก็เลยลองหลายยี่ห้อแล้วก็มี
ครับ
Honeywell รุ่นหนึ่งซึ่งวันนี้ไม่มีนะ
อ่า ไม่ได้เอามาโชว์ไม่ได้เอามาโชว์ตรงนี้น่าจะเป็น
ผมใช้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยู ห้าพันหนึ่ง อะ
อ่ะผมจำไม่ได้
โอเค โอเค
แต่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 เป็นเคสหนังจำได้แค่เนี้ย
อ่า
เป็นเคสหนัง
โอเค
แต่ตัวเนี้ยผมใส่แล้วผมไม่หลุดนั้นเดี๋ยวขอกลับไปให้พี่พีเจแนะนำแบรนด์นี้นิดนึงก็คือว่าผมอ่ะได้ยินมาว่า Honeywell เนี่ยอายุเป็นร้อยปีแล้ว
อ่า จริงเลย จริงเลยนะ จริงๆในส่วนของ Honeywell ณ จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ย ในตลาดอเมริกาเนี่ย เหมือนที่บอกอะครับ เมื่อกี้ที่เกิดเรา เราเกริ่นกันมาใหญ่มาก แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย แล้วก็จำหน่ายมาแล้วเนี่ย บนโลกใบนี้เกินร้อยปีละ
โอ
นะครับ
้
แล้วก็ อ่า ในส่วนของ part ที่ผมดูแลเนี่ย จริงๆก็ถือว่าทำมานานแล้วเหมือนกันนะ ปัจจุบันเนี่ยก็เข้าปีที่ สามสิบห้า แล้ว ในส่วนของกลุ่มคอนที่เป็นสินค้า
อ๋อ
คอน sumer
อ๋อปลั๊กใช่ไหม
ใช่ ก็จะมีพวกปลั๊ก พวก อ่า สายชาร์จต่างๆ wall charge หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่ใช้ในรถยนต์นะฮะ ที่เป็นพวก car charger ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่เราค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับค่อนข้างดีเลย
แล้วแล้วก่อนมาไทยเนี่ยเขาไปไหนกันมาก่อนนะ
เอ่อ เอ่อ ในส่วนของภูมิภาคที่ขยายมานะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีไปขยายภูมิภาคในส่วนของตัว Middle East ซึ่งในโซน ในโซนของ Middle East เองเนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากกลุ่มลูกค้าเนี่ยค่อนข้างดีนะ
Middle East นี่ประเทศอะไรพี่พี่
<chuckles> Middle East ก็จะเป็น อ่า พวก อ่า อิสราเอล พวกอียิปต์ พวกอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อแถวตะวันออกกลาง
ซาอุดิอาระเบียใช่
อ่า
ใช่ใช่
แล้วก็พอมาเอเปกมามาโซนเราเนี่ย
แล้วก็แล้ว แล้วก็ อ่า ก็ขยับมา Southeast Asia ของเราเนี่ยจะอยู่ใน Southeast Asia
แล้วเอเชีย แล้วเอเชีย
อ่า เริ่มต้นเดิมทีเนี่ยในส่วนของ ในโซนของ Southeast Asia เนี่ย ทาง Honeywell ก็จะเริ่มในประเทศสิงคโปร์ก่อน
อ่าสิงคโปร์ก่อน
ใช่ แล้วก็มี อ่า ขยับมา มาประเทศไทย
อ่าไทยประเทศที่สองเหรอ
ใช่ ไทยเป็น เป็นประเทศที่สองของ Southeast นะฮะ
อ่า
หลังจากไทยเสร็จแล้วปุ๊บก็มีไปเวียดนาม
อ่า
นะฮะ ปัจจุบันก็จะมีเวียดนาม มีอินโดนีเซีย มีมาเลเซีย แล้วก็มี อ่า ฟิลิปปินส์นะอันนี้ใช่ครับ
ห้าประเทศแล้ว
อันนี้ก็คือที่ ที่ขยายมาในส่วนของโซน Southeast Asia
ว้าวไทยเป็นประเทศที่สอง
ใช่ครับ
โอเค
ก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ย เราถือว่าผู้บริโภคในประเทศไทยเนี่ย ค่อนข้างที่จะตอบรับเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยีค่อนข้างดีนะ เราก็เลยตัดสินใจมาทำตลาดในประเทศไทยเป็นประเทศต้นๆในภูมิภาคนี้
ยากไหมพี่
ก็ถือว่านิดนึง <chuckles> แต่แต่แต่
อ๋อเหรอ
แต่เอาจริงๆก็ ก็ถือว่าสนุกนะครับ อ่า มันก็จะมีปนไปด้วยในเรื่องของความท้าทายด้วยสนุกด้วย
อ่า
แต่ถามว่ายากไหมก็ ยังไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้สักเท่าไหร่
คนไทยชอบอะไรอ่ะ ถูกและดี มีไหม
อ่าใช่ใช่ก็ด้วยจริงๆถ้าเป็นสินค้ากลุ่มพวกนี้นะครับเท่าที่เอ่อผมอยู่ในตลาดมาเนี่ยตัวที่อ่าได้รับการตอบรับค่อนข้างดีเนี่ยส่วนใหญ่ผู้บริโภคจะเน้นในเรื่องของดีไซน์
อ๋อ ชอบ ชอบสวยๆชอบแบบดีไซน์สวยๆ
ชอบดีไซน์ match กับไลฟ์สไตล์การใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อ่าฟังก์ชันที่สองก็คือเน้นในเรื่องของตัวเทคโนโลยี
อืม อ่า
อ่าก็คือตัวผลิตภัณฑ์ต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆเสมออะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทางเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสและให้ความสนใจเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทุกตัวเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของความล้ำสมัยแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเราจะเสริมด้วยความปลอดภัยเพราะฉะนั้นในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องความปลอดภัยเป็นเป็นอันดับต้นๆด้วยเหมือนกัน
อ่า อยากจะรู้เรื่องส่วนตัวบ้างพี่พีเจ สมมุติว่าผมอ่ะ ผมต้องผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะมาเป็น Country Manager ได้เนี่ย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าพี่โอเป็นได้อยู่แล้วครับ
อ้ายไม่ขนาดนั้น
<laughs> เพราะว่าจริงๆเอาในในเรื่องของการทำงานจริงๆเนี่ยในส่วนของอ่าตำแหน่งของงานเนี่ยมันก็จะเน้นในเรื่องของความรับผิดชอบซะมากกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวประสบการณ์อะไรพวกเนี้ยจริงๆอ่าผมเองเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่เป็นพนักงานขายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการเขาเรียกว่าสะสมมาเนาะเป็นระยะเวลาค่อนข้างยาวนาน
อ่า เริ่มจากขายอะไรพนักงานขาย
ก็สมัยนั้นนะย้อนไปประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะ
อ่า
ผมเป็นพนักงานขายในอ่าสยามไมโครเซ็นเตอร์
เฮียเกิดไม่ทัน เดี๋ยวนะ สยามแมคโครเซ็นเตอร์
<laughs> มีใคร
ใครรู้จักบ้าง
<laughs> ใกล้ชิดในยุคปัจจุบันนิดหนึ่งก็ออฟฟิศเมทปัจจุบันนะครับ
อ๋อออฟฟิศเมทรู้จัก
ใช่ครับครับช่วงนั้นก็คือทุกคนน่าจะรู้จักแมคโครเนาะพี่โอเองน่าจะรู้จักแมคโครอ่า
รู้จักไปซื้อผักบ่อย
ใช่แมคโครเขาก็จะมีแผนกหนึ่งก็เรียกว่าอ่าแมคโครออฟฟิศเซ็นเตอร์ซึ่งก็จะขายอ่าสินค้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับออฟฟิศนะ
อืม ทุกวันนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
ก็ไม่มีละปัจจุบันก็
อ่าเมื่อก่อนแมคโครแรกๆเนี่ยเหมือนโลตัสมีนู่มีขายเสื้อ
ใช่ก็จะมีขายอ่าอ่านอกจากอาหารที่เป็นสินค้าหลักแล้วเขาก็จะ
อ่า อ่าอ่า
ขยายออกมาในฝั่งที่เป็นออฟฟิศด้วย
อ่า
นะ อ่าตอนนั้นผมขายเฟอร์นิเจอร์
เออเออเออ
อ่าเฟอร์นิเจอร์ในสำนักงานก็จะมีโต๊ะมีอ่าเก้าอี้แล้วก็มีตู้อะไรก็ตาม
อุปกรณ์ใช้สำนักงานไม่ใช่โซฟาไม่ใช่ แต่ว่าโต๊ะทำงาน
ไม่ไม่ไม่ โต๊ะทำงานเก้าอี้ทำงานตู้เก็บเอกสารอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เก้าอี้ทำงาน อ่า
อ่าแต่เผอิญด้วยธรรมชาติเป็นคนอยากจะเรียนรู้และชอบอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนาะข้างๆกันเนี่ยมันก็จะมีแผนกก็เรียกว่าแผนกคอมพิวเตอร์
อืม
เราเองก็ไม่ค่อยอยู่แผนกของตัวเองครับก็พอมีเวลาพอไม่มีลูกค้าปุ๊บผมก็จะไปอยู่แผนกเกี่ยวกับไอทีนะฮะก็
ไปเรียนรู้
ไปเรียนรู้ก็ไปศึกษาไปหยิบนู่นหยิบนั่นนะฮะ
ไปจีบเขาเปล่า
จน <laughs> นิดนึง <laughs> พอดีน้องพนักงานขายฝั่งนู้นค่อนข้างเยอะ
อ่า
อ่าเพราะว่ามันก็จะมี พี ซี ของแบรนด์ยืนกันเต็มเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะเรียนรู้อยากจะความทำความรู้จัก
อืม
ทั้งสินค้าแล้วก็เพื่อนร่วมงานให้มากขึ้นอะไรอย่างนี้
คือสมัยก่อนเนี่ย ก็เริ่มจากแมคโคร
ครับ
แล้วก็เขาจะมีแผนก เขาเป็นเป็นเหมือนห้างนี่แหละ ที่มีแผนกแบบขายคอมพิวเตอร์
อืม
ขายเสื้อผ้า ขายอะไร เต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่
แล้วเราก็เป็นพนักงานขาย
พนักงานขาย
ไปยืนขายสินค้าประเภทหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไปสนิทกับข้างๆที่เป็นคอมพิวเตอร์
สนใจสนใจสนใจสินค้าเกี่ยวกับไอทีสนใจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็เลยก็เลยแวบไปแถวนั้นบ่อย
อ่า โอเค
อ่าจนผู้จัดการเขาเห็นว่าเอ้ยเราทำไมสนใจอยากจะไปตรงนั้นจังอะไรเงี้ยเขาก็เลยย้ายผมไปอยู่ตรงนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการอ่าอยู่ในสายงานของเกี่ยวกับไอทีมาตลอดจนถึงทุกวันนี้
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อจากพนักงานขายมาเป็น Country Manager แล้วเดี๋ยวก่อน มันเริ่มแล้ว แล้วมันไปจบแล้วตรงกลางอะทำอะไร
จริงๆผมก็อยู่ร่วมงานมากับหลายๆแบรนด์เนาะนะไม่ว่าจะเป็นอ่า Linksys ซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับ network เนาะก็จะมี Targus ซึ่งก็จะเป็นตัวสินค้าเกี่ยวกับอ่าคอมพิวเตอร์ accessory นะฮะแล้วก็มีประสบการณ์ได้เข้าร่วมงานกับ NVIDIA ซึ่ง
NVIDIA
ครับผมก็จะเป็นการ์ดจออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ มีมีมีแบบซีรีส์ห้าพันเหลือๆมาให้ผมสักใบ
<laughs> ผมแอบซุกไว้อย่าบอกใครนะ
แล้วพอจากพนักงานขายมาเป็นอยู่ตามแบรนด์เนี่ย ก็คือยังไม่ได้เป็น country หรอกถูกไหม
ยังยังยังครับ
ทำทำตำแหน่งอะไรก่อน
ก็จริงๆผมเริ่มตั้งแต่เหมือนเป็นพนักงานขายแล้วก็เริ่มมาเป็นเซลล์ดูแลร้านค้าดูแลลูกค้า
อ่า
นะครับ แล้วก็เริ่มมาเป็นอ่า sales manager นะครับก็ดูแลดูแลกลุ่มลูกค้าแล้วก็มี มีเซลล์
sales manager นี่ก็คือมีลูกน้องเป็นเซลล์แล้วเราเป็นหัวหน้าเซลล์
อ่ามี ถูกต้องก็มี sales team อยู่อยู่แล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ถึงขยับขึ้นมามาเป็นตำแหน่งอ่า
อ่า
Country Manager ก็
ไต่เต้าต้องไต่เต้า
ก็ขยับขยับขึ้นมากันเรื่อยๆนะครับ
ยี่สิบปีเหรอ
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับนับตั้งแต่ทำงานตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยผมเริ่มทำงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อันนี้หกสิบแปดก็ถ้านับจากตรงนั้นก็ยี่สิบแปดปีแล้ว <laughs> อันนี้จะบอกว่าผมอายุสูงวัย <laughs> สูงวัยครับ
โอ้นานมาก ครับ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  <laughs> คำถามต่อมาพี่พีเจ
ครับผม
Country Manager เนี่ยคุยกับต่างชาติเนี่ยเขาใช้ภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่ครับก็จริงๆภาษาที่ใช้ในการสื่อสารหลักๆเนาะเพราะว่าเราทำงานร่วมกับอ่าต่างชาติซึ่งเป็นบริษัทต่างชาติก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นเป็นภาษาหลักในการสื่อสาร
วันวันปี สี่สิบ เนี่ยที่อ่าเด็กขายที่แมคโคร ไปพูดภาษาอังกฤษเก่งตอนไหนอ่ะ
ครับ ก็จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับอ่าผมพูดภาษาอังกฤษไม่ไม่เก่งเลยแล้วก็ตอนสมัยเรียนก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษนี่ถือว่าแย่มากแล้วก็เอาจริงๆตกภาษาอังกฤษครับ <laughs> ต้องต้องต้องสอบซ่อมอยู่บ่อยๆอ่าจุดเปลี่ยนจริงๆก็ต้องก็ต้องบอกตรงๆอะครับว่าอ่าช่วงที่ได้เข้ามาทำงานเงี้ย
อ่า เอ้า
แล้วก็กลุ่มลูกค้าหรือโซนที่ผมทำงานอยู่เนี่ยมันก็จะมีลูกค้าต่างชาติเยอะเนาะพอมีลูกค้าต่างชาติเยอะเนี่ยมันทำให้เรามีความใกล้ชิดกับเขามากขึ้นนะครับเราก็อาศัยแบบว่างูงูปลาปลาครับพูดได้บ้างไม่ได้บ้างมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราต้องพูดพอพูดมาเรื่อยๆปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับเรา
มีฝรั่งเดินมาซื้อของ
ก็จะมีลูกค้าต่างชาตินะเอ่อที่ที่ผมทำงานเนี่ยอยู่สีลมพอดีนี่คือความโชคดี
อ๋อ
อ่าซึ่งอ่าจริงๆในยุคนั้นเนี่ยสีลมเนี่ยก็ถือว่าเป็นย่านธุรกิจ
พัดพงษ์พัดพงษ์ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> มิสเตอร์
เลิกงานแล้วไปรับจ็อบพัดพงษ์
แหมทำไมพี่โอรู้เนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะมีบริษัทต่างชาติอยู่เยอะก็เลยทำให้มีลูกค้าต่างชาติเยอะพอมีลูกค้าต่างชาติเยอะเนี่ยก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ภาษาเยอะด้วยเหมือนกัน
<laughs> อ๋อ เฮ้ยแต่มันได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แต่ก็แต่แต่จริงๆก็แอบไปรับจ็อบพัดพงด้วยนะ
<laughs> ใช่ไหม
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งผมคือช่วงนั้นก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองเนาะพอเราทำงานตรงนี้มาเยอะเราก็อยากจะหามุมมองใหม่ๆนะผมเคยมีประสบการณ์เข้าไปร่วมงานกับ Nation Channel
พอจบจาก Nation Channel ปุ๊บไปทำที่ไหนต่อ
ก็หลังจากไปทำที่ Nation Channel แล้วเนี่ยมันก็เหมือนไม่ใช่ตัวเองเนาะมันไม่ค่อยมีความท้าทายเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจกลับมาสู่วงการไอทีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ตอนนั้นด้วยเราเคยมีประสบการณ์อยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็มีเพื่อนชวนมาก็ได้กลับมาเริ่มต้นอ่า เอช พี
อ๋อ เอช พ
ครับ
ี Printer ใช่ไหม
ก็ตอนนั้นก็ในส่วนของ เอช พี เองเนี่ยก็จะมีทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนาะไม่ว่าจะเป็นเดสก์ท็อปโน้ตบุ๊ก
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ปรินเตอร์นะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะมีตัว พี ดี เอ พี่โอ
พี ดี เอ
พี่โอรู้จัก พี ดี เอ ไหมครับ
รู้จักแต่ พี ดี พี เอ
<laughs> ก็จริงๆในยุคนั้นเนี่ย พี ดี เอ เนี่ยมันก็เหมือนแท็บเล็ตปัจจุบันครับ
อ๋อเขาไม่เรียกเขาไม่เรียกแท็บเล็ตอ่ะเขาไม่เรียก
นะครับ
พี ดี เอ
ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีแท็บเล็ตเพราะว่าอะไรก็ตามที่เป็นอยู่ในมือถือเนี่ยมันแล้วจิ้มจิ้มจิ้มได้แล้วก็บันทึกข้อมูลลงไปในนั้นได้เนี่ยหรือว่าเอาไว้ record งานเลยอะไรเงี้ยล่ะ
อ๋อ
ผมทำงานกับ เอช พี น่าจะสักประมาณห้าปีได้อยู่ เอช พี มาแล้วเนี่ยผมก็มีการย้ายซึ่งตรงนี้แหละก็จะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งก็ได้ได้ถูกทาบทามจากทาง Acer นะซึ่งตอนย้ายไป Acer เนี่ยผมก็ย้ายไปเป็น sales manager ก็ทีนี้ก็เริ่มกลับมาอยู่แบรนด์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มเข้ามาอยู่ในแบรนด์ที่เป็นกลุ่ม Accessory ละก็จะเป็น Linksys จาก
โอเค
Linksys มาก็ไปอยู่ Nvidia จาก Nvidia ก็มาอยู่ Targus แล้วก็มาอยู่ Honeywell ณวันนี้
โอ้ก็หนทางยี่สิบปีนะ
ใช่ก็ยี่สิบแปดปี
ก็ ก็มีต้องมียี่สิบแปดปีเหรอ
ใช่
โหต้องมียี่สิบปีแล้วกว่าจะขึ้นมาเป็น
<laughs> ถ้า
Country Manager ผมอะชอบ skill หนึ่งของพี่พีเจก็คือว่าพี่พีเจเนี่ยเป็นคนชอบเรียนรู้
ก็จริงๆเราเป็นคนที่สนใจก่อนนะครับพอเราพอเราสนใจสิ่งนั้นมากๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เราอยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกของสิ่งนั้นก็ทำให้เราเข้าไปค้นหาพอเราเข้าไปค้นหาเราก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่ารู้สึกมีความรักกับสิ่งนั้นๆมันก็เลยทำให้เราสามารถทำมันได้ดีเหมือนตอนเนี้ยผมสนใจสองอย่างอันดับแรกก็คือเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
อ่า ครับโซลาร์เซลล์หนึ่ง
นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพลังงานก็เรียกพลังงานทดแทนเนาะพลังงานใหม่อันนี้ก็คือผมก็พยายามศึกษาแล้วก็ สามารถประกอบเป็นได้ด้วย <laughs> ติดตั้งได้ทำเองได้
ติดตั้งได้ ติดตั้งที่บ้านให้หน่อย
<laughs> ยินดีเลยครับบอกมานะอันที่สองก็คือเกี่ยวกับ อี วี
อี วี
นะฮะพวกรถไฟฟ้า อี วี อะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ไม่พูดไม่ได้เลย
คือ
เอ ไอ นะฮะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ใครๆก็พูดเรื่อง
อ่าเอ ไอ
เอ ไอ คือด้วยพอทำงานต่างชาติเนี่ยเขามี เค พี ไอ ชัดเจน
มี checklist ทำหรือยัง
ใช่ ใช่
ดีไม่ดี
ถูกต้องทำแล้วเป็นยังไง
ลักไก่ไม่ได้เลย
ก็สุดท้ายมัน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 ก็มีผลงานโชว์อยู่แล้วว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นไปตามที่เขาคาดหวังหรือเปล่า
ตายแล้ว ยากนะ <laughs> อยู่ยากนะ อยู่เป็นไทยเหมือนเดิมดีกว่า ลักไก่ได้
<laughs>
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ พี่พีเจ สมมุติว่าคนดูอ่ะ เขาก็อยากจะแบบประสบความสำเร็จเหมือนพี่พีเจ อยากจะเป็น country manager อยากจะเป็นคนหัวแถวแล้วกัน
ครับ
คนหัวแถวมีอะไรแนะนำน้องๆ
ครับ
หรือว่าเพื่อนๆในช่อง Gaming Gear Thailand สักหน่อยไหม
ก็จริงๆถามว่าเติบโตในหน้าที่การงานเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ไม่ได้ไกลตัวถ้าเรามีความตั้งใจแล้วก็ไม่ล้มเลิกผมเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสและก็สามารถประสบความสำเร็จได้
นี่เฉียบ <laughs> โอเค วันนี้ Gaming Gear Thailand ก็ขอบคุณพี่พีเจจากทาง Honeywell ประเทศไทยนะครับ การที่คนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้นะ ก็คืออย่าเพิ่งยกเลิกมันกลางทางนะครับ วันนี้ Gaming Gear เด็กติดเกมที่ไม่ไร้สาระ ขอบขอบคุณ Honeywell มากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้กัน
ขอบคุณเช่นกันครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Gaming Gear Thailand ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
Gaming Gears Thailand.